สวัสดีครับ วันนี้ไอ้ติ๊กจะมาโชว์ skill การอู้ภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับ ฟังแล้วบดีอึ้งนะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ <coughs> Good morning, my name is Tik. How are you today? Oh, I'm fine, thank you, and you? นั่นแหละครับทุกคน ภาษาอังกฤษของไอติ๊ก
Excuse me, could you tell me how to get to Suan Luang?
อ่า I I I know อ่า I I I know เข้าใจอะ I know I I know I know speak English ด้วยปัญหาเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้ติ๊กแบบก็เลยจำเป็นแล้วนะครับว่าจะต้องมาเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษกันใหม่ อย่างจริงจังเอาแต่เอาว่านะครับ ด้วยแอปในโทรศัพท์มือถือเค้กนะครับไอติ๊กโหลดมาไว้เรียบร้อยนะครับก็กดเข้าไปนะครับ ไปตรงอันนี้ดีกว่านะครับ การฟังระดับต้นนะครับ
Is that a smartwatch?
Yes, it is.
Mm, good.
Yeah, it's nice.
Nice.
What does it do?
What does it do? อ่ะ ลองพอครับ What does it do? เอา B แล้ว B แล้ว <laughs> ได้ B What does it do? และในที่สุดก็ได้ A มาแล้ว <laughs>
How did you get those plane tickets?
I pulled some strings. I have good connections.
I knew it. Care for some coffee after lunch?
You're a big fan of coffee. Go easy on it.
สำหรับใครที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษก็ลองโหลดแอป Cake นะครับ แอปพลิเคชันเฮียนภาษาอังกฤษ ตี้เฮียนฮู้จากสำเนียงและก็เนื้อหาจากเจ้าของภาษาแต๊ๆนะครับ มีวิดีโอม่วนๆอัปเดตทุกวันบ่น่าเบื่อเหมือนเฮียนจากหนังสือนะครับ แล้วก็ยังสามารถฝึกออกเสียงแล้วก็เช็คสำเนียงได้ แล้วก็ยังมีประโยคเด็ดๆ ที่สามารถเอาไปใช้ได้แต๊และก็ฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถเฮียนได้ทุกที่ทุกเวลาครับ